ลงมาเสิร์ฟนะคะฉัตรสุดา
ฉัตรสุดาครับเสิร์ฟ บอลแรกลึกไปนิดนึงแล้ว ฟาวครับ เสิร์ฟอีกครั้งครับฉัตรสุดา ครับบอลแรกสวยคราวนี้ จุธารัตน์บอลมันไปเกี่ยวบล็อกนิดนึงนะครับเปลี่ยนทางทำให้ฉัตรสุดาเนี่ยไปไม่ทันครับ
ตามอยู่6-7ค่ะนครนนท์
สุพัชชาครับลงมาเสิร์ฟ ยกโด่งโด่งลูกนี้โอ้ระเบิดบล็อกออกไปครับฉัตรสุดา เป็นตัวรุกที่รูปร่างค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าเกมรับและจังหวะตีเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ครับ กติกาครับเสิร์ฟ หนีมาหลังบ้างยอดโอ้แล้วกลายเป็นดีครับ บอลไปสะกิดบล็อกนิดนึงนะทำให้เปลี่ยนทางครับ ต้องการอีก4คะแนนครับเซตแรกนครราชสีมานะครับ นำอยู่ 21-12 เดี๋ยวแน่นครับบาซ่า โอ้โหฉัตรสุดา โอ้วันนี้มาดีครับฉัตรสุดานิรภา
22-12ค่ะ บอลเสิร์ฟของชัชชุออน บอลแรกห่างไปหน่อยค่ะ กติกาอัดมาลูกนี้ยังร้องได้ค่ะโคราช ให้มาที่ฉัตรสุดา มันจะฉลับบล็อกนิดนึงนะคะ โอ้เราตีเสมอค่ะ6 เท่า
โอ้เร่งเครื่องขึ้นมาได้ดีนะครับตอนนี้ไล่ตีเสมอได้สำเร็จครับ เนี่ยวันนี้ผลงานโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยครับฉัตรสุดา
กลับมาชมกันต่อนะคะ โอ้นครนนท์นำตอนนี้8-6ค่ะ ฉัตรสุดา อัดฉลับบล็อกไปค่ะ
นครราชสีมาเองก็พยายามเกาะเอาไว้นะครับ ยังไล่ไม่ทันก็จริงแต่อย่างน้อยนะครับ ไม่ยอมให้ถูกทิ้งห่างมากไปกว่านี้นะครับพยายามทำแต้มเนี่ยจี้ไว้ตลอดครับ ชิตพรก็วนขึ้นหน้ามานะครับ คาริน่าลงไปแดนหลัง
เอาค่ะโคราช ให้ฉัตรสุดาอุ้ยยังไงคะได้ค่ะลูกนี้
ค่อนข้างมั่นใจด้วยนะครับเจ้าตัวลงมาเนี่ยชี้ไปที่บล็อกเลยนะครับฉัตรสุดา
ยังนำอยู่2คะแนนนะคะโคราช 17-15 ลงมาเสิร์ฟนะคะชัชวอน บอลสั้นมาโอ้ยังตามมาโฉบทันค่ะด้านหลังให้บาซ่าอาจมาติดบล็อก ว่ายังอยู่อีกค่ะ โยกมาด้านหลังนครนนท์มาที่กติกา เหนียวค่ะโคราชคราวนี้ได้บุกฉัตรสุดาอัดฉลับบล็อกมายังรองได้มาแต่งัดไม่ข้ามแล้วค่ะ
ถือว่า จังหวะนี้เข้าบอลไวมากครับฉัตรสุดา นี่ครับ รีบพุ่งเข้ามาเลยนะครับแล้วยังตีทะลุผ่านไปได้ครับ
จีมาเหลือ1คะแนนค่ะนครนนท์ 18-19
แต้มสำคัญแล้วครับ
แรก โอ้ยังเก็บไว้ได้ค่ะนครนนท์ ออนอนง3 เมตรเคาะข้ามมาโคราชให้บอลสั้นไม่เต็มมือเท่าไหร่ จุธารัตน์ น่ายังเหนียวค่ะโคราช มาที่บาซ่าค่ะเน้นๆโอ้โหแดนหลังก็ยังรองได้ออนอนง3 เมตรวางข้ามมา โคราชให้ฉัตรสุดาตีฉลับบล็อกยังเหนียวเหมือนกันค่ะนครนนท์เปลี่ยนมาที่พิมพิชยาค่ะคราวนี้ติดบล็อกค่ะ
โอ้แต้มนี้นี่ลาลี่กันสนุกเลยครับ
ทิชยาค่ะเสิร์ฟ บอลแรกห่างไปหน่อยค่ะฉัตรสุดา คราวนี้ตีมุมตรงไปค่ะ4 เท่าค่ะ ฉัตรสุดาโอ้สวยมากค่ะลูกนี้
5-4ครับ ดูแล้วถ้าเกมยังเป็นแบบนี้นี่ก็น่าจะต้องตัดสินกันในช่วงท้ายเหมือนเดิมครับคู่นี้
พิมพิชยาเสิร์ฟ แรกได้ค่ะ ฉัตรสุดาฉลับบล็อกมาทันไหมคะบอลสองไม่ทันแล้วค่ะ
เอาครับนครราชสีมาขึ้นแต้มที่8ก่อนนะครับ
มาชมกันต่อค่ะ กติกาโอ้เหนียวค่ะโคราช เราตั้งมาตรงนี้ตีฉลับบล็อกยังรองได้ค่ะ กติกาต้องแก้ไขไปก่อนโคราชได้บุกอีกครั้ง แล้วเน้นๆเลยค่ะลูกนี้ฉัตรสุดา โอ้
<laughs> แรงยังเหลือครับ เฮให้ลั่นนะครับฉัตรสุดานิลภา9-5ครับ ออนอนงใสสีนะครับเสิร์ฟ ยอดอุ้ย
อุ้ย
หลังโล่งเลยครับลูกนี้ถอยลึกกันหมดครับ ยังเอาตัวรอดได้ดีนะครับฉัตรสุดา แหมแต้มมันเริ่มกดดันครับตอนนี้เนี่ยเริ่มจะยิ้มไม่ออกเหมือนกันครับแต่ละคน
นครนนท์ขอเวลานอกบ้างค่ะ มา บอลเสิร์ฟของจุฑารัตน์ค่ะ จันชูออนฉีกมาเอาค่ะเก็บได้ แล้วกติกาต้องแก้ไขค่ะโคราชได้บุยอีกครั้งจันชูออนตีฉลับบล็อกโอ้ยังรองทัน แล้วกติกามาตรงนี้โอ้โหได้หลังยังเหนียวค่ะจันชูออนอีกครั้งเปลี่ยนเป็นวางหยอดติดบล็อก เปลี่ยนมาที่นกยูงยังติดบล็อกค่ะ โคราชให้ จาจูออนตีฉลับบล็อกโอ้โหแล้วคราวนี้ลงตรงกลางสนามค่ะ
2 match point ครับของนครราชสีมา
เอาธิดารัตน์เพ็งวิชัยลงมานะคะโคราช
โดยระยะห่างตอนนี้เนี่ยพวกเขายังพลาดได้อยู่อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ค่ะ
ก็ยังจะได้เปรียบอยู่ดีครับ
เอาวันแรกสวยค่ะ ตีฉลับบล็อกอูเกียวทันค่ะโคราช บาซ่าอาจมาติดบล็อก อย่างเก็บได้ค่ะโคราช เปลี่ยนมาบาซ่าต้องแก้ไขค่ะจังหวะไม่ได้ พิมพิชยาอาจมาฉลับบล็อกอุ้ยยังเหนียวมาแต่ไม่ทันแล้วค่ะบอลมันย้อยไปด้านหลัง โอ้ 13-14 ค่ะ
แม่พยายามจะให้บาซ่าปิดนะครับแต่ว่าปิดไม่ลงครับเมื่อสักครู่ สุดท้ายเป็นแต้มของนครนนท์นะครับไล่มาเป็น 13-14 ครับ จะถึงดิวส์หรือเปล่าครับเซตตัดสิน สิงห์อีซ้ายครับสินีนาฏ
โอ้บอลแรกได้ค่ะ
ยกโด่งโด่งมาโอ้โห ใช้ได้ครับแต้มนี้เด็ดขาดเอาเรื่องครับตีใส่บล็อกลงไปครับฉัตรสุดานิลภาเป็นนครราชสีมาเดอะมอลล์วีซีครับเอาชนะทรีบอร์ดแบนนครนนท์ไปได้ในเซตตัดสินนะครับ